สบายดีพี่น้องมาพบกับสาวตะเฮืองคือแซวตะพี่น้องเยี่ยงสิขนาดนั่นพี่น้องเลยหอมเปะหอมเปรี้ยงอสบายดีปะลูกูกเฟอร์เฟอร์เฮาเกือบเพี้ยงเป็นอะไรเป็นอะไรยายอร่อยอยู่บ่อร่อยอยู่บ่เฟอร์นะ แซ่บพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าแล้วไปกินเด้อไปกินในอีเมยนะเอียงสิขนาดนั่นพี่น้องเอ้ยเอาในแซ่บไปกินทอดแห้งแล้วบอแท้งแม้อ้าวตายยีนอ่ะกินทอดซ้ำเนี่สีลับเลยพี่น้องสีลับเลยพี่น้องเอ้ย nó đang chỉ nói nấm sao chơi đấy nó đang mày này nhanh lên nhanh thăm ông đi mà thăm đi กันรุ่นนอกข่อยจับจักแล้วล่ะไผ no, hơi. กอดกันจมที่นอเอ้ยกอดกันจมฮะ่ายคนไปใช่แลละนะนอนเลยมาเขาไปได้บ่นนั้นมาจอดไปนี่แล้ฮะถ้าจอดไปาดีบอก หลับซานะบ้าีตัวตวมนขกันนะเน่ยไปงงวตัวข้จอดนะเม่เห็นมาน้นอยู่อยู่ตลาดอันยังเกาะอะไรก็ขี่รถจักรขีวิ่งมากน้ำออกแต่ตลาดไปแต่ซื้อของเห็นนมันต้นอะหวะาโดน่นบ่าเนี่บานหลายงมเนี่ย ตลาดใกล้ป,ปั๊มน้ำมันเห็นดิที่ตลาดนี้มีพ้านอกนางมีพี้านอกนางมีกระ ha really? mm ังหอกอะรัง oh. you know, ่อมีตุงปะเปุ้งปะเปีลุงปะเปีุะเปี

เราวอกลูกเราเองขาเราเอะใครเบยขา, <laughs> าขานะ <laughs> อย่างเงี้ยเราโอ้เราใหญ่กว่าไอ้นอนนะ่ห <laughs> นอนไหนอนอนเรายนอนหัยนอนยี่ไนลูกนอนอยู่นี่ไหน มาแบบกุ้งคายนี่เรากินกาโอ้ยยางกาหัวเราดันนะลูกไอ้วนกินหอดซาจอยแห้งสินอนน้ำเยอะดอกนนอม้านนันไม่รัไม่มนะ

นี่อนอ้วนแม่นี่อ้วนะไรบอ้มันจะอ้วนัจะเจาะมันจะแบบเี้แม่กระสอบข้าวจานอ่สบายแม่ปุ๊บจมูกเกิดกับกระถึงขัดแล้อ้วนแฮงสมนีกธรรมดาอยู่ธรรมดาอยู่

ต้อหน่อยกับเกียวเข่าเลยไปสวรรค์กับอันอไปสวรรค์กับไก่เหมือนน่ะเขาเกี่ยวเลยาเ่านเนะอ

เ้าจืใช่โอ้อาจะไทยตอนไหนโอ้เนเเลาโอ้ฮาอีเดโอ้เธอสวยเด้อเฮาอี้เอจืดนเธอจืดอเ้เอ้าอันไปเท่ากรินเฟซบอก้ากาลเออ เอออ่าเอออ่าอผู้เปลี่ยนก็ได้วัดแหงขึ้นแหงขึงคนน่ะนั่นนะฮะฮะ คนดีอย่างวบาปีนี้นะนี่ยประหาฮะ แทนผีแอบทังล่างพี่น้องเอ้ย มากมันจะได้รัแท eh? ้งอะไมได้สอยเอาไ้ต่อไหนคือได้เมสไซเมยไซเนาะ เจเลยวันนี้ไอ้วันไอ้วันจะแก้วโอ้โหให้แม่ทาว่าให้แม่ทาวิุไอ้ผมเคยเื้ออยู่ด้วให้แม่ทาวันซื้ออยู่ให้ยี่ว่าแม่ทาวานะเออเอ้ยผมเปลาเลยนอาหัวใจเลย เาเช่าเลยเด้๋หาให้เยอะห้ยู่บฮะฮะสิให้ยูโบให้บุปากเลยแ้กูว่าโ้อนเน้ยิเมื่อได้ยู่บฮะนะเดียว เชียวเลยบ่สิี่ยอยู่บ่อ้วนสิี่ยอยู่บ่เฮ้ยบอกปากเลยเฮ้ยเชี่ยเพราะใส่หรือไห้ไม่เท่าใส่เฮ้อบอกปากเลยเชี่ยวเลยชี้เบาเลยชี้กรจายเลยชี้เบาเลยกันเลยอะไรพี่น้องคลิปนี้กับสิริคโบเพียงเท่านี้ได้พี่น้องเด้อ สด้เลงครับเด้พี่น้องเ้ยพอกันไม่คิดหนาเด้พี่น้องเด้กราบสบายดี